ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งรถนอกกระแส แต่งกะบ่งาม แต่งกะบ่หล่อนะออกใหม่ป้ายแดงนะเป็นหยังค่อยบ่ค่อยมีคนซื้อนะฮู้บ่นะเพราะว่ามันแต่งไม่ค่อยสวย แต่งไม่ค่อยหล่อแต่ทำไมเป็นมือสองเอ๊ะทำไมมันขายดีนะรถก็แต่งไม่หล่อรถก็แต่งไม่สวย แต่เป็นหยังเป็นหยังรถวงการรถยนต์มือสองรุ่นนอวาร่าเป็นให้ขายดีครับนะนี่นะต้องบอกก่อนว่ามือสองมันขายดี เพราะว่าราคามันถูกกว่าออกใหม่ป้ายแดงหลายนะตัวนี้ออกใหม่ป้ายแดงแปดแสนมือสองขายแค่สี่แสนเอง นี่แหละ รถมือหนึ่งมันเลยขายยาก <laughs> นะต้องบอกต้องบอกก่อนว่าขันกันเจ้าซื้อรถมือหนึ่งพวกรถนอกกระแสอ้ายว่าแบบอ้ายว่าไม่คุ้มนะ ถ้าซื้อมาใช้แล้วแบบไม่คิดที่จะขายอ้ายว่าคุ้ม แต่ถ้าคิดว่าซื้อแล้วอีกสองสามปีแล้วเปลี่ยนรถอ้ายว่าซื้อพวกอ่าฟอร์ดมาสด้านิสสันพวกเนี้ยซื้อซื้อไม่คุ้มไม่น่าไม่น่าซื้อ ถ้าจะซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายเล่นมือสองดีกว่าพี่นะเพราะว่าออกใหม่ป้ายแดงอ่ะเงินหายในกระเป๋าไปตั้งสี่แสนอ่ะรถแค่ปีสองปีอ่ะเงินหายไปสี่แสนออกมาแค่ปีสองปี เงินหายไปสี่แสนเจ้าว่าคุ้มบ่นะมือสองขายแค่สี่แสนออกใหม่ขายอยู่แปดแสนผู้ไหลเห็นบ่นี่แหละ มันทำไมถึงว่าป้ายแดงถึงขายรถอ่าตัวนี้ไม่ค่อยได้นะเออเห็นบ่ป้ายแดงมันจะขายยากรถนอกกระแสแต่งบ่อยงาม แต่มาเป็นมือสองคนทำไมถึงเห็นเล่นหากันเยอะทำไมถึงขายดีนะเพราะว่าคนมันไม่ได้เน้น มันไม่ได้เน้นนะกลุ่มรถพวกเนี้ยจะไม่เป็นพวกคนมีอายุคนมีเงินนะเขาอาจจะไม่ได้เอาไปแต่งซิ่ง เอาไปเขาให้เขาหน้าเขาสวนนะพวกนี้เขาเขาดูที่ราคา ราคารถตัวใหม่ๆน่ะแปดแสนแต่วันนี้ถ้าเป็นมือสองแค่สี่แสนนะอ้ายว่าถ้าซื้อมือสองยังไงก็คุ้ม แต่ถ้ามือหนึ่งออกถ้าใครซื้อมือหนึ่งนะอ้ายว่าไม่คุ้ม ถ้าซื้อแล้ว ถ้าซื้อแล้วบ่ขายอ้ายว่าคุ้ม ถ้าซื้อแล้วสองสามปีขาย อันนี้บ่คุ้มครับสำหรับรถรถนอกกระแส อันนี้เป็นความคิดของอ้ายเด้อแล้วก็มาเฝ้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง เดี๋ยวจะมาด่ามาโอ้ย ออกป้ายแดงข่อยว่าข่อยคุ้มแล้วข่อยใส่อยุ่เนี่ยเจ้าก็ว่าไปชั่วไหนเสมเออ ก็จะเป็นกระทบเขาไปนั่นเอาเอาเป็นความคิดส่วนตัวของของอ้ายเองกันแล้วกัน โอเคนะ เออ เอออ้ายว่าถ้าออกใหม่ป้ายแดงไม่คุ้มรุ่นนี้ ถ้าเป็นมือสองอ้ายว่าอ้ายคุ้มเออจะได้ไม่ต้องมาด่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปเอามาจากไหนที่ร้านไหนเออเอามาจากกูนี่แหละคนเดียว <laughs> โอเคนะอานาวาร่าโฉมอ่า ตัวนี้เป็นตัวคาลิเบอร์ครับ ยกสูง ผ่อนปีแรกเท่าไหร่ห้าพัน
ห้าพัน ห้าพันหรือหกพัน
ห้าพันหลังจากนั้นไปผ่อนแปดพันบาทตลอดสัญญาโอ้โหนาวาร่ายกสูง ตัวใหม่ปีสิบแปดสิบเก้าคาลิเบอร์ดีเดซูนี่ไม่ได้นะ ถ้าปีสิบแปดสิบเก้าราคาหกเจ็ดแสนนะ ถ้ามือสองนี่ แล้วนอวาร่าดิ ออกใหม่นี่ขายโคตรพ่อโคตรแม่มึงแพงชิบหายเลยไอ้เหี้ยนะ <laughs> กูก็ว่าแล้วมันขายไม่ค่อยได้ เออ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว กูต้องรีวิวรถนิสสันป้ายแดงแล้วมั้งนี่นะ <laughs> โอ้โหมึงดูกูดูดูด้วยมึง
เขาเขาขายน้อยเน้นคุณภาพ
มึงดูด้วยแปดเก้าแสนนะมึงขายไปได้ยังไงมึงดูด้วย มือสองก็สี่แสนกูก็ว่าแล้ว เอฟ ซี ทำไมเล่นหากันเยอะมือสองรถแต่งก็บ่งามแต่งก็บ่หล่อแต่งก็บ่โก้มึงซื้อกันจังเลยมึงซื้อกันจังเลยเนาะเวลาเนี่ยเป็นอย่างพอไปถามมันจริงโอ้ยไอ้เสม โอ้เดี๋ยวกับเจ้านี่เราไปเบิ่งป้ายแดงไม่ได้ขายอยู่แปดแสนมัน <laughs> ข่อยก็เอาสี่แสนน้ำเจ้าเดี๋ยวเนาะเออก็จะเป็นได้อย่างนั้นนี่แหละสำหรับคนที่แบบกลุ่มมีเงินหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่มีอายุประมาณสามสิบกลางๆหรือสี่สิบ นะเขาจะดูรถเขาจะไม่ได้ดูที่ความแต่งของรถเขาที่ไม่ได้เบิ้งบอกความสวยงามเขาจะไม่ได้เบิ้งดอกว่ามึงโก้มึงเบิ้ลตัดมึงสับระเบิดมึง <laughs> มึงเหยียบกุหลาบตับใหม่พวกกลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคนมีอายุกลุ่มมีครอบครัว เขาจะมองที่ราคารถจะต้องปีใหม่ ไมล์น้อยและไอ้ที่สำคัญคุ้มค่ากับเงินคุ้มค่ากับราคา นะนี่แหละรถนอกกระแส รถนอกกระแสมือสองทำไมขายดี นะนี่แหละรถนอกกระแสครับพี่น้อง นะสวยงามครับอะไรก็มีทั่วไป นะออกรถนะศูนย์บาทปีแรกให้ผ่อนแค่ห้าพันหลังจากนั้นผ่อนแปดพันบาทตลอดสัญญา นะเครื่องเป็นเครื่องสองพันห้าเป็นตัวยกสูงคาริเบอร์ นะคันโตโยต้าเขาเอิ้นว่าพีเรนเนอร์ นะอีซูซุเขาเรียกว่าอะไร ไฮแลนเดอร์
ไฮแลนเดอร์
เออ ไอ้นอนอวาร่านิสสันเขาเอิ้นว่าคาลิเบอร์โอ้อันเนอร์เนอร์เบอร์เบอร์นะกูเลยเบอร์ไปแล้วดิพี่น้อง
ฟอร์ด
<laughs> อ่ะนี่แหละมือสองทำไมรุ่นนี้ขายดีขายดีจังเลยนะป้ายแดงขายไม่ค่อยได้คนเล่นหากันเยอะนี่แหละสำหรับความคุ้มค่าของรถนอกกระแสถึงมันจะแต่งไม่หล่อถึงมันจะโบโก้สาวจะไม่เหลียวเออ เบิ้ลบ่ได้เบิ้ลตัดคือจัง เอฟ ซี เออคือจังมูเขาบ่ได้เข้าแก๊งมูวัยรุ่นบ่ได้ยอดนิยมในหมู่วัยรุ่นแต่ความคุ้มค่าของมันราคา สมรรถนะ ออปชั่น นะไอ้ว่าน่าเล่นหาสำหรับตัวนี้ครับอ้าววิธีการจองครับนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะบัตรประชาชนไม่เดี๋ยวรับรถวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook YouTube ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นได้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านถูกกว่าป้ายแดงสี่แสนนะคุ้มมือสองคุ้มพี่น้องว่าไงความคิดเห็นเหมือนได้ไหมคอมเมนต์เข้ามานะแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว